ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านสู่ สุขใจในบั้นปลาย ท่ามกลางพื้นที่แวววาวของโชว์รูมรถยนต์หรูใจกลางกรุงเทพเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเดินเตร็ดเตร่ไปอย่างไร้จุดหมาย ดาวงตากลมใสหยุดลงที่รถเปิดประทุนสีแดงสดเขายื่นมือออกไปแตะที่มือจับประตูอย่างแผ่วเบา ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่บริสุทธิ์แต่ในโลกที่คุณค่าของคนเรามักถูกตัดสินด้วยรูปลักษณ์ภายนอก หรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ การกระทำนั้นกลับจุดประกายให้เกิดปฏิกิริยาที่ไม่มีใครคาดคิด หากคุณลุงคุณป้าได้เห็นภาพนั้น ท่านจะยิ้มแล้วเตือนเด็กอย่างอ่อนโยน หรือจะพูดอย่างรุนแรงเพียงเพราะคิดว่าเขาเป็นเด็กยากจนที่เพ้อฝันเกินตัวแล้วถ้าทราบว่าเด็กคนนั้นคือลูกชายของคนที่กำลังจะเซ็นสัญญาซื้อรถที่แพงที่สุดในโชว์รูม พฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนไปหรือไม่ หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกบางอย่างในใจ ขอเชิญกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อแบ่งปันบทเรียนลึกซึ้งจากชีวิตในทุกๆวัน คุณณัฐพงษ์อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นชื่อที่คุ้นหูในวงการอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเขาเป็นประธานบริษัทธาราพร็อพเพอร์ตี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในกรุงเทพเขาไม่เพียงแต่มีทรัพย์สินมหาศาล แต่ยังได้รับความเคารพและชื่นชมจากทั้งนักธุรกิจและสื่อมวลชน แต่ในทางตรงกันข้ามกับภาพของนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่มักจะมีบอดี้การ์ดหรือรถหรูคุ้มกัน คุณณัฐพงษ์กลับเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย สุภาพ และไม่โอ้อวด สิ่งเดียวที่ทำให้เขาปรากฏตัวในที่สาธารณะเป็นประจำคือภาพของเขาที่จับมือลูกชายตัวน้อย เด็กชายพิมพ์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์พิมพ์เพิ่งอายุเจ็ดขวบเท่านั้น แต่ได้รับการอบรมอย่างดี ว่านอนสอนง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน และดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัยสำหรับคุณณัฐพงษ์พิมพ์คือสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่เขาได้รับหลังจากทุ่มเทให้กับการงานมาหลายปี บ่ายวันนั้น เหมือนเช่นทุกครั้ง เขาเลือกใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับลูกชายสองพ่อลูกเดินทางมาที่โชว์รูมรถหรูบนถนนพระรามเก้า ซึ่งกำลังจัดแสดงรถสปอร์ตเวอร์ชั่น limited รุ่นที่คุณณัฐพงษ์เล็งไว้นานแล้วราคารถคันนั้นสูงกว่า สามสิบ ล้านบาท แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการได้แบ่งปันประสบการณ์นี้กับลูก เพื่อให้พิมพ์ได้ซึมซับช่วงเวลาเรียบง่ายแต่เปี่ยมคุณค่าร่วมกับพ่อ โชว์รูมในวันนั้นตกแต่งอย่างหรูหรา แสงไฟสะท้อนกับสีรถที่เคลือบเงา ทำให้บรรยากาศดูราวกับแกลเลอรีศิลปะสมัยใหม่ขณะที่คุณณัฐพงษ์นั่งคุยกับผู้จัดการเรื่องรถรุ่นพิเศษ เด็กชายพิมพ์ก็ลุกออกจากเก้าอี้เงียบๆ เดินชมพื้นที่จัดแสดงอย่างสงบ แม้จะเพียงเจ็ดขวบ พิมพ์ก็รู้จักรักษามารยาทเป็นอย่างดีเขาไม่วิ่ง ไม่ซน เพียงแค่เดินช้าๆ ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองรายละเอียดของรถแต่ละคันแล้วราวกับมีบางสิ่งดึงดูด พิมพ์ก็หยุดยืนอยู่หน้าเจ้ารถเปิดประทุนสีแดงกลางโชว์รูมนั่นคือรถคันเดียวกับที่เขาเคยเห็นในโฆษณาทางโทรทัศน์ รถที่มีหลังคาพับได้ เบาะหนังสีครีม และเส้นขอบโครเมียมแวววาว ซึ่งเขาเคยแอบบันทึกภาพไว้ในแท็บเล็ตส่วนตัว พิมพ์ยืนมองอยู่นานในสายตาอันบริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่งรถคันนั้นไม่ใช่แค่ยานพาหนะหรูหราแต่มันคือความฝันอันสดใสเขายื่นมือออกไปแต่เบาๆที่มือจับประตูราวกับต้องการสัมผัสสิ่งที่เคยเห็นเพียงผ่านจอภาพบรรยากาศรอบข้างยังคงเงียบสงบไม่มีใครสังเกตเห็นเด็กชายที่กำลังหลงไหลอยู่ในโลกส่วนตัวของตนเองจนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นทำลายความเงียบนั้นลง ทันทีที่พิมพ์แตะมือจับประตูรถเปิดประทุนสีแดงเงางามพนักงานขายคนหนึ่งก็รีบเดินเข้ามาจากมุมโชว์รูมเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินที่มีโลโก้บริษัทสีหน้าเคร่งเครียดสายตากวาดผ่านตัวรถแล้วหยุดที่เด็กชายด้วยความไม่พอใจชัดเจน ห้ามจับนะเขาตวาดเสียงดังดังจนลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆยังสะดุ้งหันมามองรถนี่ถ้าขีดข่วนขึ้นมาเสียหายเป็นหมื่นเลยนะออกไปข้างนอกซะเด็ก คำพูดนั้นดังก้องกลางโชว์รูมหรูเย็นชาและแหลมคมเหมือนใบมีดอพิมพ์ยืนนิ่งเขาไม่เคยถูกตวาดเสียงดังเช่นนี้มาก่อนโดยเฉพาะในที่สาธารณะมือเล็กๆของเขาปล่อยลงข้างตัวถอยหลังสองก้าวโดยอัตโนมัติดวงตากลมใสเริ่มแดงก่ำน้ำตาคลอแต่ก็ยังพยายามควบคุมเสียงให้สงบที่สุด ขอโทษครับผมแค่มองเฉยๆครับ คำตอบแผ่วเบาแต่นอบน้อมนั้นควรจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้ใหญ่ทุกคนใจอ่อนแต่คุณธนากรกลับไม่คิดเช่นนั้นเขายังคงยืนตรงกอดอกและปัดมือราวกับจะปัดสิ่งกีดขวางออกไป ไม่มีปัญญาซื้อก็อย่ามาฝันที่นี่ไม่ใช่ร้านขายของเล่นนะ คำพูดนั้นแม้จะไม่ดังเท่าเสียงเครื่องยนต์ในโชว์รูมแต่กลับเป็นเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงกลางหัวใจอันอ่อนโยนของงอเด็กคนหนึ่งที่กำลังตื่นเต้นกับการสำรวจโลกไม่มีใครเอ่ยปากห้ามปรามไม่มีใครออกหน้าปกป้องเด็กชายมีเพียงแสงไฟสีขาวที่สะท้อนบนพื้นเงาวับกับสายตาเงียบงันของผู้คนที่แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน พิมพ์ก้มหน้าริมฝีปากเม้มแน่นเขาพยายามกลั้นน้ำตาไว้แต่หัวใจก็ยังบีบรัดทุกจังหวะเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคำขอโทษถึงยังไม่เพียงพอและเขาก็ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นเองพ่อของเขาผู้ทรงอิทธิพลที่สุดซึ่งยืนอยู่ไม่ถึงสิบเก้าได้เห็นและได้ยินทุกอย่างพร้อมกับพายุในใจที่กำลังโหมกระหน่ำในขณะที่บรรยากาศภายในโชว์รูมยังเงียบงันจากคำพูดรุนแรงเมื่อครู่รองเท้าหนังสีดำเงาวับคู่หนึ่งก็หยุดลงข้างๆพิมพ์คุณณัฐพงศ์พร้อมกับผู้จัดการโชว์รูมเดินมาถึงทั้งสองเพิ่งเสร็จสิ้นการพูดคุยส่วนตัวเกี่ยวกับรถสปอร์ต limited ที่จัดแสดงในพื้นที่ วี ไอ พี สายตาของเขาเหลือบมองใบหน้าก้มต่ำและดวงตาแดงๆของลูกชายก่อนจะหันไปยังพนักงานที่ยังยืนกอดอกด้วยสีหน้าหงุดหงิด เกิดอะไรขึ้นเขาเอ่ยถามน้ำเสียงเรียบและแผ่วเบาแต่มีบางอย่างในน้ำเสียงนั้นที่ทำให้คนตรงหน้าต้องชะงักก่อนจะตอบ ธนากรหันมาพลางรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยกับการมาของแขกที่เขาไม่ทันสังเกตเขาเดาว่าเป็นลูกค้าใหม่และเมื่อเห็นชุดสุภาพแต่เรียบง่ายของคุณณัฐพงษ์เขายิ่งมั่นใจว่าไม่น่าใช่คนสำคัญโดยไม่ทันได้พิจารณาใบหน้าอย่างถี่ถ้วนเขาจึงตอบด้วยน้ำเสียงที่ยังแฝงความหยิ่งผยอง อ๋อไม่มีอะไรร้ายแรงครับก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ซนกับรถหรูผมก็แค่เตือนเขานิดหน่อยว่าจะได้ไม่ทำให้รถเป็นรอย หลังจากพูดจบเขายังหันไปมองพีมด้วยสายตาไม่พอใจราวกับจะบอกว่าเด็กคนนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นมาโดยไม่จำเป็นในความคิดของธนากรตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยว่าเขากำลังทำความผิดครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่เพราะความหยาบคายแต่เพราะเขาเพิ่งล่วงเกินเด็กคนเดียวที่เจ้าของใหญ่ของโชว์รูมแห่งนี้พร้อมจะปกป้องด้วยทุกสิ่งที่มี ทันทีที่คำพูดของธนากรถูกกล่าวจบผู้จัดการโชว์รูมที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณณัฐพงศ์ก็ชะงักทันทีสีหน้าของเขาเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเขาก้าวขึ้นมาอีกก้าวก้มศีรษะต่ำแล้วกล่าวเสียงสั่นด้วยความตกใจ คุณพระช่วยท่านนี่คือคุณณัฐพงศ์ประธานบริษัทธาราพร็อพเพอร์ตี้ครับแล้วเด็กคนนี้คือลูกชายของท่าน เมื่อคำพูดนั้นจบลงบรรยากาศรอบข้างก็เหมือนหยุดนิ่งพนักงานที่ยืนอยู่ห่างๆเริ่มหันมามองพากันกระซิบกระซาบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แขกบางคนที่จำชื่อณัฐพงศ์ได้ถึงกับเบิกตากว้างบางคนก้มศีรษะทำความเคารพเงียบๆบางคนหยิบโทรศัพท์ออกมาเหมือนจะหาข้อมูลเพื่อยืนยันว่าใช่ท่านนั้นจริงหรือไม่ ส่วนธนากรคนที่เพิ่งด่าว่าพิมพ์ว่าเด็กไม่มีปัญญาซื้อรถยืนค้างอยู่กับที่ราวกับถูกสะกดด้วยมนต์ใบหน้าของเขาซีดเผือดริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดบางอย่างแต่ก็ไม่มีเสียงใดออกมาดวงตาสับสนของเขามองจากคุณณัฐพงศ์ไปยังพีมแล้ววกกลับมาที่ตัวเองความอับอายและตกใจทำให้เขายืนนิ่งไม่รู้จะวางแขนขาอย่างไรคอแห้งผากราวกับเพิ่งกลืนก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ ในชั่วขณะนั้นเขาไม่ได้มองเห็นแค่แขกผู้มีอำนาจแต่เขาเห็นชัดถึงผลที่กำลังจะตามมาผลที่เกิดจากคำพูดรุนแรงที่เขาพ่นใส่เด็กคนหนึ่งเพียงเพราะเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาและแววตาบริสุทธิ์ที่แตะต้องรถราคาแพง บรรยากาศในโชว์รูมณขณะนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงสายตาที่เคยมองด้วยความสงสัยและเมินเฉยบัดนี้กลายเป็นสายตาเงียบงันที่ตั้งใจฟังท่ามกลางใบหน้าที่สวมเนคไทท่ามกลางเงาของรถยนต์ราคาแพงเป็นล้านคุณณัฐพงษ์ยังคงโน้มตัวลงมือวางเบาๆบนศีรษะนุ่มของลูกชายราวกับว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้สำคัญไปกว่าสิ่งนั้น พิมพ์เงยหน้ามองพ่อดวงตายังแดงอยู่แต่ไม่ตื่นตระหนกอีกต่อไปเขาไม่ได้ถามว่าทำไมพ่อมาทันเวลาเขาก็ไม่ได้ถามว่าพ่อโกรธไหมในสายตาคู่นั้นมีเพียงสิ่งเดียวความรู้สึกปลอดภัยอย่างที่สุดความเชื่อมั่นที่ไม่มีเงื่อนไขซึ่งเกิดจากการที่พ่อคนหนึ่งเคยอยู่เคียงข้างลูกในทุกค่ำคืนที่เขาหลับตา คุณณัฐพงษ์ลูบผมลูกชายเบาๆก่อนจะยืนขึ้นหันไปมองผู้จัดการโชว์รูมผู้ซึ่งยังคงสับสนกับสถานการณ์ที่เกินความคาดหมาย รถเปิดประทุนสีแดงคันนั้นเขาพูดสายตานิ่งสงบผมจะเอาคันนั้นเดี๋ยวนี้เลย ผู้จัดการชะงักเล็กน้อยแววตาดูอึดอัดอย่างจริงใจนั่นคือรถรุ่นลิมิเต็ดราคาสูงกว่าสามสิบล้านบาทและโดยปกติลูกค้าต้องจองล่วงหน้าหลายสัปดาห์เพื่อจัดทำเอกสารอย่างละเอียดเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเหมือนต้องการยืนยันอีกครั้งให้แน่ใจ เออท่านแน่ใจนะครับผมหมายถึงถ้าท่านอยากใช้เวลาไตร่ตรองเพิ่มเติม แต่คุณณัฐพงศ์ก็แค่ส่ายหัวเบาๆไม่เร่งรีบไม่ก้าวร้าวเขายิ้มยิ้มที่นิ่งลึกของคนที่เคยผ่านทั้งวันที่ยิ่งใหญ่บนตึกระฟ้าและช่วงเวลาเงียบสงบนั่งพับเครื่องบินกระดาษกับลูกบนระเบียงยามฝนพรำนี่คือรถที่ลูกชายผมชอบเขากล่าวอย่างช้าๆน้ำเสียงราบเรียบแต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยความลึกซึ้งของพ่อคนหนึ่งที่เข้าใจลูกดียิ่งกว่าใครและผมอยากให้เขาจดจำไว้ว่าในโลกที่วุ่นวายและเร่งรีบใบนี้สิ่งล้ำค่าที่สุดคือศักดิ์ศรีและความมีน้ำใจ คำพูดนั้นไม่ได้ดังแต่สะท้อนเข้าหัวใจผู้ฟังเหมือนบทสวดที่แทรกซึมถึงแก่นอ ผู้จัดการก้มศีรษะลึกพวกเราจะจัดเตรียมเอกสารทันทีครับคุณณัฐพงศ์ พิมพ์ยังคงยืนข้างพ่อมือเล็กๆกำมือของท่านเบาๆบางทีเขาอาจยังไม่เข้าใจคุณค่าทั้งหมดของช่วงเวลานี้แต่สักวันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตพิมพ์จะระลึกถึงรถสีแดงคันนั้นไม่ใช่เพราะมันแพงแต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของวิธีที่พ่อปกป้องศักดิ์ศรีของลูกด้วยความรักความสงบเยือกเย็นและการตัดสินใจอันแน่วแน่ที่ทำให้ผู้คนต้องย้อนมองวิธีที่ตนเองปฏิบัติต่อคนตัวเล็กที่สุดในห้องนั้น เมื่อทุกอย่างจัดการเรียบร้อยเอกสารกำลังถูกเตรียมและพิมพ์ถูกเชิญไปยังโซนรับรองพิเศษของลูกค้า วี ไอ พี คุณณัฐพงษ์ยังไม่ย้ายออกจากตำแหน่งเดิมสายตาของเขาหยุดอยู่ที่คนหนึ่งเพียงคนเดียวในห้องที่ยังยืนแข็งทื่อหน้าซีดเผือดริมฝีปากเม้มแน่นมือสั่นน้อยๆจนปิดไม่มิดนั่นคือธนากร คุณณัฐพงษ์ไม่ได้แสดงความโกรธและไม่เรียกใครมาแทนที่จะจัดการเขาเดินเข้าไปห่างไม่ถึงก้าวเผชิญหน้ากับพนักงานที่เพิ่งล่วงเกินลูกชายของเขา เขาจ้องมองตาของธนากรไม่มีความโกรธไม่มีคำด่าทอแต่เป็นสายตาของคนที่เคยเชื่อในเกียรติของมนุษย์และบัดนี้รู้สึกผิดหวังน้ำเสียงของเขาแผ่วลงไม่ดังไม่เฉียบขาดแต่เพียงพอให้ทุกคนในห้องนิ่งฟัง ทำงานบริการเขาพูดช้าๆถ้าไม่เรียนรู้ที่จะเคารพแม้แต่เด็กคนหนึ่งก็ไม่มีวันที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ คำพูดนั้นหล่นลงเงียบกริบ ธนากรก้มศีรษะต่ำสุดเหงื่อผุดขึ้นตรงขมับเขาอยากขอโทษอยากอธิบายอยากบอกว่าเขาไม่รู้ว่านั่นคือความเข้าใจผิด แต่คำพูดทุกคำตอนนี้ดูไร้ความหมายเพราะเขาเองที่เป็นคนขีดเส้นแบ่งระหว่างความสุภาพกับความเย่อหยิ่งระหว่างหน้าที่การบริการกับนิสัยชอบตัดสินคอนอ คุณณัฐพงษ์ไม่กล่าวอะไรเพิ่มเติมเขาหันหลังให้เดินจากไปอย่างช้าๆแต่แน่วแน่และในวินาทีนั้นไม่ใช่แค่รถหนึ่งคันที่ถูกขายไปแต่คือบทเรียนหนึ่งบทที่ถูกส่งต่อไม่ใช่ด้วยการลงโทษแต่ด้วยจริยธรรมบทเรียนว่าดูคนไม่ใช่ที่ภายนอกและอยู่ร่วมในโลกนี้ด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยอำนาจ ในบ่ายวันนั้นเองหลังจากที่สัญญาซื้อรถถูกลงนามและคุณณัฐพงษ์พร้อมลูกชายพีมออกจากโชว์รูมผู้จัดการได้เรียกประชุมด่วนกับพนักงานทั้งหมดในห้องประชุมขนาดไม่ใหญ่บรรยากาศหนาหนักทุกคนรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดาและคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมครั้งนั้นก็คือธนากร คำสั่งพักงานถูกประกาศในทันทีไม่มีคำแก้ตัวไม่มีข้ออ้างเพิ่มเติมมีเพียงรายงานสั้นๆและเอกสารระงับปฏิบัติงานโดยไม่มีกำหนดเพื่อแสดงให้เห็นว่าในสถานที่ทำงานที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางความเคารพคือหลักฐานแรกและสุดท้าย แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพียงวันรุ่งขึ้นมีลูกค้ารายหนึ่งที่อยู่ในโชว์รูมวันนั้นได้โพสต์เรื่องราวทั้งหมดลงบนโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความสั้นๆที่เขียนว่าเด็กคนหนึ่งไม่สมควรถูกดูถูกเพียงเพราะไม่ได้สวมเสื้อผ้าแพงๆและพ่อของเขาได้สอนบทเรียนหนึ่งที่มีค่ามากกว่ารถทั้งคัน โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็วหลายหมื่นครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสื่อเริ่มให้ความสนใจบนเว็บบอร์ดตามฟอรัมต่างๆผู้คนถกเถียงกันอย่างกว้างขวางสิ่งที่ถูกพูดถึงไม่ใช่แค่รถเปิดประทุนสีแดงหรือชื่อเสียงของคุณณัฐพงษ์แต่คือแววตาของเด็กชายพิมพ์แววตาของเด็กที่เคยถูกทำร้ายเพียงเพราะรูปลักษณ์เรียบง่าย จากนั้นโชว์รูมแห่งนั้นที่เคยภาคภูมิใจกับบริการระดับพรีเมียมก็กลายเป็นตัวอย่างที่ถูกกล่าวถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเตือนใจว่า อย่าตัดสินใครจากภายนอกโดยเฉพาะเมื่อเขาเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเพราะรอยขีดข่วนบนตัวรถอาจเช็ดออกได้แต่บาดแผลในใจของเด็กคนหนึ่งหากไม่รักษาด้วยความเมตตาอาจติดอยู่ไปตลอดชีวิต เรื่องราวในวันนี้แม้จะเริ่มต้นจากเพียงการแตะเบาๆของเด็กชายคนหนึ่งที่อยากมองใกล้ๆรถหรูแต่กลับจบลงด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งทั้งสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก ความเคารพไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้รู้สถานะถึงจะมอบให้เด็กคนหนึ่งที่ใส่เสื้อยืดธรรมดาไม่สวมนาฬิกาหรูไม่ใช่นามสกุลดังก็สมควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเมตตาและใจกว้างเพราะบางครั้งแค่สายตาเฉยเมยแค่คำพูดห้วนๆหรือประโยคดูแคลนเพียงหนึ่งประโยคก็อาจเป็นกระจกสะท้อนตัวตนจริงของใครคนหนึ่งได้อย่างชัดเจน เราสามารถเรียนรู้วิธีการพูด ฝึกฝนการบริการ หรือแม้กระทั่งเรียนรู้เทคนิคการขายแต่หากหัวใจไร้เมตตา ต่อให้ยืนอยู่กลางโชว์รูมที่เต็มไปด้วยไฟสวยรถแพง คนคนนั้นก็ยังจะดูเล็ก เดียวดาย และน่าเสียดาย บางที เด็กชายพีมในวัยเจ็ดขวบวันนั้น จะเติบโตขึ้น เดินทางไกลขึ้น พบเจอผู้คนมากมายขึ้นแต่เชื่อได้ว่า ในหัวใจของเขา จะไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่ง พ่อเคยซื้อรถคันหนึ่งให้เขาไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อสอนเขาว่าศักดิ์ศรีของตนเอง ไม่มีใครแตะต้องได้ หากเราใช้ความดีปกป้องมันไว้อย่างมั่นคง หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกสะเตือนใจ หรือได้รับข้อคิดบางอย่างที่อยากแบ่งปันกับลูกหลาน ขอเชิญแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปและกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางไปด้วยกันในเรื่องราวลึกซึ้งอื่นๆของชีวิต เราจะได้พบกันอีกไม่ใช่แค่เพื่อเล่าเรื่อง แต่เพื่อช่วยกันรักษาคุณค่าของความดีที่อาจค่อยๆเลือนหายไปในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ขอบคุณคุณลุงคุณป้าที่ตั้งใจฟังจนจบครับ